เรื่องก็มีอยู่ว่า ประมาณว่าสองคนเนี้ยเป็น สามีภรรยากัน
อืม
นะและกีก็หลอกหนิม นะหลอกหนิมว่า จะมาสัมมนา
ฮะ
นะมารีสอร์ทมาสัมมนาอ้าวแล้วก็ไปก็เชื่ออ้าวแต่ไหนๆก็สามีไม่อยู่บ้านแล้วเราก็มาเหมือนกัน ไม่คิดว่าจะมาเจอกันในที่นี้
อ๋อ
นะจ๊ะปรากฏว่า กี มันดันมาขวงกิ๊กคือกู๊ด และหนิมมาขวงกิ๊กคือว่าน เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
และที่มันวุ่นวายไปมากกว่านั้นก็คือว่านกับกู๊ดมันเป็นแฟนกัน
เอ้ย
คราวนี้ หนูก็ต้องคิดสถานการณ์ว่าจะหลบเลี่ยงอีกเลี่ยงอะไรยังไงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องมาเจอกันแต่ละคนจะเอาตัวรอด จากสถานการณ์นี้ได้ไหมหรือว่าบาดเจ็บปางตายกันไปไม่รู้ หนูต้องแยกเป็นฉากๆมันคงไม่มาพรวดเดียวทั้งหมด10 นาทีรวมไตเติ้ลด้วยนะลูก
อ่ะ
หนูลองดูว่าอันแรกอาจจะเป็นฉากหวานชื่นอ้าวไปแยกไป กำลังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่กู๊ดอาจจะแอบไปเข้าห้องน้ำอ้าวมาเจอสองคนนี้มาเจอกันอ้าวแล้วยังไงล่ะนี่มายังไงต้องแก้ตัวอะไรไปคุยอะไรกันอยู่ก็คิดว่าแก้ตัวอะไรกันได้แล้วอ้าวอยู่ๆว่านโผล่มาคือแต่ละอย่างมันจะมีปัญหาให้ทุกคนต้องแก้ปัญหาได้วุ่นวายกันไปหมดอะ แต่ละคนนี่มันก็เจ้าเล่ห์กันไปหมดอะมันก็ไหลอะไรไปได้แต่สุดท้ายแล้วมันจะต้องไหลไม่ได้แล้วมันจะทำยังไง
เฮ้ย
นะมันจะเอาตัวรอดมันจะพายเรือหนีหรืออะไรครูไม่รู้
คือให้คิดเองหมดเลยอะ
แล้วแต่ ใช่ลูกคิดเรื่องใหม่ คิดชื่อคิดเนี่ยคิดด้นไปเลยว่าเรื่องจะเป็นไงเดี๋ยวหนูต้องวางฉากอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะตามดูในแต่ละที่เรื่องละ10 นาทีตรงนู้น10 นาทีตรงนู้นอีก10 นาที ตั้งชื่อใหม่เลยนะคนห้ามใช้ชื่อเราจริงๆ ใช้ชื่อใหม่ โอเคนะเรามีนาฬิกาจับเวลาได้ใช่ไหม
ครับ
ชื่ออะไรที่จำง่ายๆอะ
พี่กี่ชื่ออะไร
นี่เป็นแฟนนี่ นี่ก็เป็นกิ๊กนี่นี่เป็นแฟนนี่ นี่ก็เป็นนี่ ไอ้ตลกไงวะ
คือ
เราเป็นแฟนกัน
เออมันตลกใช่ตลกเลยอะ
มันต้องคิดเรื่องก่อนมันต้องคิดเรื่องก่อนว่ามันจะจบยังไงมันไออย่างเงี้ยแผน
อืม
มันต้องแบบ คือเริ่มมาจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยพี่
เริ่มมาฮะ
เนี่ยอ
เริ่มมามัน
ยู่บ้านไง
ก็อยู่บ้านเนี่ยเรา
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าเริ่มมายังไงอะไรเงี้ย
มีไตเติ้ลก่อนฮะ ไตเติ้ลลองเป็นคู่กันได้
มี
แบบ เหมือนแบบ
อ๋อคือออกไปทีละคู่
เป็นคู่แบบจะต่อยกันเงี้ย
ฮะ
นี่ก็จะตบกันออกมาแบบ แบบ
สรุปเลยอ่ะมันไม่ใช่หนังไอ้นี่นะพี่
เหรอ หรือออกมาเป็นไงดีวะ
มันต้องแบบว่ามันต้องจากฐานขึ้นไปอย่างนี้
เป็นคู่ก็ได้นะเป็นคู่ก็ได้
ให้ออกมาเป็นคู่ชายชายหญิงหญิงไงแบบไตเติ้ลก่อนเนี่ยว่าแบบ
หรือจะเป็นชายหญิงชายหญิงอย่างนี้เหรอ
แต่เขา
เออเอาก็ไม่ใช่แบบว่าเออคือแบบเป็นสามีภรรยากันใช่ไหม
อืม
ก็คือแบบไปแล้วนะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคโอเคแล้วก็ไปทีนี้เราก็ไป ก็แบบว่าก็โทรหาว่าอะไรเงี้ย
ไม่มันต้องมีฉากไตเติ้ลไงที่เขาบอกแนะนำตัวละครน่ะ
อ๋อ
ก็แบบเปิดตัวแบบออกมาคู่กันคู่กันแต่คนก็จะไม่รู้ว่าแบบสองเนี่ยเป็นแฟนกันนี่เป็นแฟนกัน ใช่ไหม
ก็เขาให้เป็นฉากๆใช่ปะ
อืม
ก็ฉากแรกก็ พี่กีกับพี่หนิม ออกจากบ้านเฮ้ยเดี๋ยวไปทำงานนะเออ
เออ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกัน
เออเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอะไรเงี้ยมากินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยก็แยกย้ายแล้วก็พี่กู๊ดก็อยู่สักแห่งที่แบบเฮ้ย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบว่าตามมาที่ตึ้งสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่ง
คือนี่คือเล่นพร้อมกันแต่ว่าอยู่คนละที่หรือว่านี่เล่นก่อนแล้วนี่เล่นหลัง
เล่นเล่น เล่นเล่นต้องเรียน
ไม่ใช่ ไม่ใช่พร้อมกันพร้อมกันแล้วจะทำไง
นี่คนละฉาก
นี่ต้องเล่นก่อนนะ
ต้องมีฉากแรกก่อนนะ
อืม
ไอ้หนังตลกนี่เล่นยากนะ
อืม
เออฉากแรก ก็พี่กันหนิงก็แบบ
เออ
ก็เหมือนแบบบอกว่านี่แบบ เนี่ยเดี๋ยว วันมะรืนเนี่ยต้องแบบไปสัมมนานะ จะไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยเออวันนี้เดี๋ยวขอไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยพี่ว่าเป็นเพื่อนกันมาวะไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้จักกันนะ
ไม่รู้จัก
แต่นี่มันเป็นกิ๊ก
ช่วยเพื่อนกันนะ
แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันก็หาเว้ย
มันก็จะแบบไม่ลงเดี๋ยวมันคิดเยอะไปเพราะมันแบบ
มั่ว
ทุกคนรู้จักกันหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วกูดก็โทรตามว่า มายังอะไรเงี้ยพี่กี ก็พูดชื่อผู้ชายขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยวไปแล้ว
เออ
เอาชื่อก่อนเนี่ยจะชื่ออะไร
ชื่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังคิดเลย <laughs> เออเออพี่กีบอกกูใช่เดี๋ยวไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เหมือนพูดต่อหน้าหนิแต่เหมือนกับพูดกับผู้ชายอยู่อะไรเงี้ยเออเออ
อืม
หนิก็บอกโอเคค่ะรีบๆไปเถอะไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้
มึงก็เปิดว่าเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ต้องออกเดินทางแล้วเดี๋ยวไป สัมมนา
อืม
จังหวัด เออคุณก็แบบโทรตามเฮ้ยมายังอะไรเงี้ยเออ ใช่ไหม ชื่ออะไรเดีย เออ
พิมพ์ใจโอ๊ยชื่อเชยเชย
ใจลืมใจก็ได้พิมพ์ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชายโย
ใจ
ไม่ใช่หายไปเป็นชายโย
ชาโด
ชะโดชะโด
ชาโด
ชาโด
ชะโดชะโดชะโด
ชื่อ
คอยคอยคอย
ชื่อคอย
ใบข่อย
คอยชื่อคอย
ใบข่อย
ชื่อคอย
ชาโดกับใบคอย
ใช้ชื่อไม่ค่อย
อันนี้ชื่ออะไร
อุบาท ไม่ใช่ไม่ได้บอกให้ชื่ออุบาท ชื่อ ชาโดคอย ชื่อเนี่ยขนคิ้วขนคิ้ว
ชื่อมันตลกไปเปล่า
ดูหน้าอีกที
ชาโดกับใบคอย เหมาะสมกันจริง
สมเข็น ชื่อ
เอาเพลงไหนอ่ะจะเอาอันไหนอ่ะ
พี่อู๊ด
ชื่ออูดชื่ออูด
ชื่ออู๊ด